สวัสดีครับ ผมสุรชาตินะครับคอลัมนิสต์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวัน พุธกลางสัปดาห์ที่ สิบห้า มกราคมนะครับ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกหนึ่งมีความเข้มข้นน่าติดตามเยอะมากนะครับ ผมจะโฟกัสไปที่ หนึ่ง คู่หลักนะครับ และแนะนำฟุตบอลยิงกันเยอะอีกหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ กลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club สามารถเข้ามาในกลุ่มนะครับได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ทุกช่องทางวันนี้ครับหนึ่งคู่หลักของไทยลีกหนึ่งไปกันที่การเจอกันระหว่างประจวบ เอฟ ซี พบกับสุโขทัย เอฟ ซี
เชียร์ให้ครบจบทุกลีก
ประจวบ เอฟ ซี อาจจะแพ้มาในเกมล่าสุดนะครับ แต่นั่นคือเกมนอกบ้าน วันนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับ ซึ่งอย่างที่เราพอจะทราบกันนะครับว่าประจวบเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้สุดยอดมาก แท็กติกการทำทีมของกุนซือโค้ชเตี้ยสะสมค่อนข้างลงตัวนะครับ สิบสอง นัดหลังสุดในบ้านพวกเขาเป็นบอลที่ชนะโจทย์ถึง สิบเอ็ด เกมนะครับ และวันนี้ได้เปรียบเรื่องความสดที่พักมามากกว่านะครับ รวมถึงแนวรุกก็จะส่งชองวูกึนและคาริกอโมราเอสแข้งใหม่ลงเป็นตัวจริงนะครับ ตรงนี้ครับทำให้เกมรุกดุดันหวังผลได้มากขึ้นรับมือกับทางสุโขทัย เอฟ ซี นะครับ ซึ่งผลงานภาพรวมอาจจะดูใช้ได้นะครับ แต่ปัญหาก็คือยามออกมาเล่นนอกบ้านที่ค่อนข้างแย่นะครับ ยิ่งเดินทางไกลแบบนี้เชื่อว่ามีผลต่อสภาพร่างกายนะครับ แม้โจทย์คู่นี้จะเปิดมาค่อนข้างแพ้นะครับ แต่ดูแล้วเชียร์บอลที่แกร่งในบ้านนะครับ สุดท้ายเชื่อว่าประจวบจะสามารถเอาชนะได้และมีโอกาสยิงขาดเชียร์ประจวบ เอฟ ซี นะครับในคู่นี้ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับที่ผมแนะให้เชียร์ยิงกันเยอะนะครับเป็นเกมคู่ระหว่าง บี จี ปทุมพบกับราชบุรี เอฟ ซี
เชียร์ให้ครบจบทุกลีก
บี จี ของโค้ชง้วนผลงานยังสามวันดีสี่วันไข้นะครับ เป็นทีมที่เกมรุกโอเค เกมรับเสียประตูง่ายนะครับ เจอกับทางราชบุรีนะครับ ซึ่งดูแล้วผลงานดีขึ้นนะครับ แล้วก็เกมรุกเนี่ยมีทีเด็ด เพราะฉะนั้นคู่นี้ภายใต้รูปเกมที่เปิดแรกกันนะครับ ผมมองว่าสุดท้ายแล้วจะยิงรวมกันเยอะถึงสามประตูได้ตามที่ต้องการเชียร์ยิงกันเยอะคู่ระหว่าง บี จี พบราชบุรีนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลไทยลีกหนึ่งบ้านเรานะครับเชียร์ประจวบ เอฟ ซี และยิงกันเยอะคู่ระหว่าง บี จี ปทุมพบราชบุรี ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆว่ารวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ